ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ อย่าคิดว่าอายุคือทุกอย่าง เด็กเนี่ยที่ไม่ดูแลตัวเองก็สู้ผู้ใหญ่ที่ take care ตัวเองไม่ได้ สังคมวันนี้หลายคนยังไม่ สี่สิบ ดูสุดชรา สาว หกสิบ ดูดีมีออร่า วันนี้วิวจะพาไปชมดารานักกีฬาที่ฮอตที่สุด ตอนนี้เธอได้ทุกรางวัลสำคัญงานบันเทิงค่ะ แต่สิ่งที่วิวประทับใจที่สุดไม่ใช่ที่ทั้งโลกกำลังพูดถึง มิเชลโย มิเชลโยเป็นชาวมาเลเชื้อสายจีน ชีเนี่ยเป็นเด็กชอบเล่นเปียโนแล้วก็ศิลปะ พอวัยรุ่นเนี่ยชอบเต้น ไปเรียนเต้นรำอย่างจริงจังค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จบปริญญาที่อังกฤษ ตอนนั้นเนี่ยเธออยากเป็นนักบัลเล่ต์แต่เธอได้รับอุบัติเหตุเจ็บหลังทำให้ฝันบัลเล่ต์สะดุดลง ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ปีที่พี่แชมป์จัดไปเนี่ยได้เกิดขึ้นมา โยไปประกวดแล้วก็คว้ามงนางงาม มิสมาเลเซีย เธอเป็นนักแสดงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ผ่านมา สี่สิบหก ปี และในวัย หกสิบ เธอพิสูจน์ความเชื่อที่ว่า อย่าไปฝัน อย่าไปหวัง แค่ทำวันนี้ให้ดีสุดพลัง สิ่งที่ดียิ่งกว่าฝันจะเกิดขึ้นได้ วันนี้โยจัดไปสร้าง
History.
คว้ารางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมจากทั้งงาน ลูกโลกทองคำ Golden Globe และ Oscar จากหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once วิวเชื่อว่าความเป็นนักกีฬาทำให้โยเนี่ยมีวันนี้ นักกีฬาไม่ยอมแพ้ มีวินัย สู้ไม่ถอย เราทำงานหนักติดกันเป็น สิบ ปี เพื่อไม่กี่นาทีบนแท่นผู้ชนะ สิ่งที่วิวประทับใจกว่ารางวัลที่ชีเนี่ยชูมือขึ้นนั่นก็คือ โทนแขนของเธอ กล้ามเนื้อที่สวยงามแบบลงตัว ความยืดหยุ่น flexibility การดูแลตัวเองด้วยความมีวินัยมากกว่านิสัยอยู่เพื่อกิน กินให้คุ้ม หรือพึ่งตัวช่วยอาหารเสริม เป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรใส่ใจมากกว่ารางวัลนะคะเพื่อนๆ เธอเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ตอกย้ำน้ำหนักที่แบบพอดีพอดี ผู้ชายนะคะง่ายๆเลย เอาส่วนสูงลบ หนึ่งร้อย ส่วนผู้หญิงเนี่ยใช้ส่วนสูงลบ หนึ่ง ร้อยสิบ อย่าให้เกินค่ะ เพราะวันนี้คนตายจากการอ้วนมากกว่าเสียชีวิตจากการอดตายค่ะ มา มาแข่งกับตัวเองกันนะคะ อย่างวิวเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนัก ห้าสิบสอง แล้วก็พี่แชมป์เนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนัก หกสิบสี่ และอย่าให้ความเชื่อเก่าๆทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตเน่าๆ จบ ยี่สิบ แต่งงาน สามสิบ รวย สี่สิบ เลิกทำงานสัก ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ ตายแล้ว เฮ้ย บางคนในชีวิตอาจจะเริ่มที่ หกสิบ ก็เป็นไปได้ อย่าแข่งกับตัวเลขในอุดมคติ แต่แข่งกับตัวเองอย่างมีสติ โยโยโย สวย เกิดมาครั้งเดียว ใครมีฝันอะไรที่แชมป์จัดไปช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬา ศิลปะ แฟชั่น อาหาร บอกมา พฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และไปชมต่อที่ YouTube แชมป์จัดไปในวันพรุ่งนี้ และสามารถติดตามโซเชียลของวิว แล้วก็ของพี่แชมป์ตามนี้ได้เลยค่ะ